เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีคุณหมอรุ่นพี่ท่านหนึ่งก็มาติดต่อบอกว่าให้ช่วยไปบรรยายให้กับบุคลากรเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ เรื่องนี้หน่อย
อ๋
ครับ
ที่มีต่อสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเคยบรรยายไปแล้วรอบ
อ
อืมอืม
หนึ่งให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของ Facebook เหมือนกันก็เลยคิดว่าพอดีไปเจอบทความอันนี้ขึ้นมาก็เลย
อืม
ค่ะ
คิดว่ามันคล้ายๆกับเป็นแบบประเมินเบื้องต้นนะครับ
อืม
ซึ่งคิดว่าพออ่านแล้วเนี่ยตรงกับทุกๆคน
ครับ
แล้วก็พออ่านแล้วเห็นภาพคุณต๊อบลอยมาเลย
เออเห็นไหมต๊อบจะโดดเด้งเด่นมา
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ใส่หน้าคุณหมอแดนเลย
ไม่แต่เราแบบติดเพราะมีเหตุผลนะ
นั่นแหละทุกคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองแต่ว่า
เพราะเราเล่นเกม
เออนี่เขา
ใช่
คือเราติดเกมมากกว่าพอดีมันมีเกมใน
เล่น ตอนนี้ติดเกมอะไรอยู่
Facebook อุ้ย
ไพ่เหรอ
ผมเล่น6 อันแม่ไพ่ไม่ได้เล่น
อ๋อเห็นเขาเล่น
วันก่อน
ไพ่เล่นไม่เป็น
ฮิตกันจัง
วันก่อนเคยเจอข่าวอันหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีโอกาสที่จะติด
อืม
Facebook ได้ง่ายกว่าติดการพนันหรือว่าติดอย่างอื่นด้วยนะเขาทดลอง
อืม
แต่มันก็ดีไม่ใช่เหรอเพราะมันไม่ใช่การพนัน
ให้คนไป ผลเสียมันมีเยอะนะครับมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายเดี๋ยววันหลังหมอบรรยายแล้วจะเชิญไปฟังว่า
จริงเหรอคะ
อืม
มันมีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเคยเห็นนะมีคนผูกคอตายอกหักรักคุดหรือว่าใช้
ครับ
Facebook แล้วก็ไม่ได้ควบคุม
ที่ว่าหลอกกันอะไรก็ม
เขาไม่รักเราเราก็ผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้มันเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายที่นำไปสู่ปัญหาต่างๆได้แล้วก็ตอนนี้มนุษย์เราช
ี ครับครับ อืม
อบการอะไรเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นค่อนข้างเยอะเนื่องจากเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ไหม
ค่ะ
มันทำให้เกิดความไม่มีความเป็นส่วนตัว
และ แล้วผมคิดอย่างนี้
ยังไงคะ
คือคนเราเนี่ยชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์อยู่แล้วหมายถึงว่าได้พบได้พูดคุยได้รู้จัก
เออ โดยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแบบยังไงใช่ไหม
แต่ ลึกๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้าเกิดได้พูดคุยกับคนที่มันไม่ได้สนิทสนมหรือว่าได้รู้จักกัน
ครับ
เออเออเออ
จริงๆแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยมันจะยิ่งมีความกล้า
ใช
แล้วก็มีความรู้สึก
่
อ่า
ที่ได้คุย
ใช
โดย่ที่ความกลัวอะไรสักอย่างมันลดน้อยลงด้วย
ใช่ ความกล้าความกลัวที่ลดลงเนี่ยไม่
อืม
อืม
ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปมัน
อืม
ค่ะ
ก็เป็นดาบสองคม
ครับ
มันจะทำให้เราขาดความเป็นส่วนตัวแล้วก็
อืม
อาจจะมีผลเสียตามมาได้ถ้าเกิดใครมารู้เรื่องราวของเราเยอะๆอย่างหมอเนี่ยมีคนมารู้เรื่องราวส่วนตัวเยอะก็ไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรา
อืม ใช่
ก็ลบออกไปดีเราไม่อยากให้ใครรู้เราก็ลบออกไป
คุณนุกตารู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลบไม่ออก
ลบได้ไม่ใช่เหรอ
นะ ลบได้แต่วันดีคืนดีก็จะเด้งกลับมาโชว์อีกหรือแม้กระทั่งเราเซตให้เรามีความเป็นส่วนตัวกับเพื่อนเนี่ยเวลาที่เราคอมเมนต์
ก็ถ้าลบแล้วมันเด้งได้อีกเหรอคุณต๊อบเด้งได้ปะ
มี
ไม่เพราะปัจจุบันเนี่ยครับลักษณะของ Facebook อ่ะเขายิ่งเปลี่ยนเพื่อที่ คือหลักการการใช้เขาอ่ะมันดีเพราะว่าเขาอยากจะให้มันเป็นเหมือนสมุดบันทึกชีวิตของตัวเราตั้งแต่เกิดจนตาย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเขียนใน Facebook เนี่ยมันก็จะอยู่ จนเราตายตั้งแต่เราเกิดจนเราตายเขาเปลี่ยนเป็นไทม์ไลน์อย่างที่บอก
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง ใช่เป็นสิ่งที่ต้องระวังว่า
อืม
ข้อมูลทุกอย่างไม่เฉพาะ Facebook นะครับทุกอย่างที่ถูกบันทึกไว้ในโลกไซเบอร์เนี่ยมันจะเอาออกไม่ค่อยได้
ครับ อืม
นะแล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปอย่างที่เราเคยคุยในรายการหลายๆครั้งว่าบางทีสามีภรรยาคู่รักดารามันทะเลาะกันด่ากันเนี่ยอีก10
อืม
ปีข้างหน้าเนี่ยข้อมูลจะยังอยู่เพื่อให้ลูก
เพราะเขาจะย้อน กลับมาดู10 ปีที่แล้วได้
ให้ลูกกลับมาดูแล้วก็นั่งมีปมด้อยไปนั่นแหละคือประเด็น
อืม
เราเข้าเรื่องเรานะครับเรามีเวลาไม่เยอะ
ฮะ
วิธีสังเกตว่าคุณติด Facebook หรือเปล่านะครับข้อหนึ่งก็โดนแล้วครับ
โอ้ยง่าย
<laughs> คุณนอนดึกขึ้นเพราะเล่น Facebook และทำให้ระหว่างวันอาจจะมีง่วง ง่วงเหงาหาวนอนและไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงาน
จะปกติเราก็ง่วงอยู่แล้วนะ
ก็ง่วงตลอดเวลาใช่ไหม
แต่เรามีสมาธินะในการทำงานเนี่ย
อันนี้ยังไม่ยอมรับยังไม่ยอมรับเอา
เออ
อ่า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 
ไปข้อ2ข้อ 2คุณใช้เวลากับ Facebook มากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันและต้องคอยเปิดเข้ามาใน Facebook ตลอดเวลาและทุกครั้งที่มีโอกาสนะวิ่งกันไปวิ่งกันมาลองดูสิว่าเน็ตล่มเมื่อไหร่นะอารมณ์จะปรี๊ดขึ้นมา
อ๋อไม่
เรามีแค่สองช่วงที่จะเล่น
ทันที
เท่านั้น
อืมก็ต้องเขามีเวลาของเขา
แต่เมื่อกี้ระหว่างพักเบรกก็ยังเห็นนะไปหยิบ
เฮ้ยคุณมีคนส่งข้อความมา
โทรศัพท์
เอ
โอเคไม่เป็นไร
เออ
อ
ข้อ3ข้อ2ไม่ยอมไปข้อ3นะครับ
ฮะ
list รายชื่อเพื่อนของคุณ เราพบว่ามีจำนวนเป็นหลักพัน
วายของเราหลักร้อยอ่ะ
นะครับ กว่าจะดูเรื่องราวของเพื่อนๆที่โพสต์มาได้เนี่ยก็ scroll เข้าใจไหมไล่ลงมาไปเรื่อยๆกว่าจะหมดก็เหงื่อแตก
เป็นชั่วโมง
ใช
แต่ทุกวันนี้เราสามารถลบคนเหล่านี้ออกไปได้ใช่ไหมคะอันนี้ถาม
่
ใช่ครับ
เพราะเราไม่รู้
เมื่อประมาณ2-3 เดือนที่แล้วหมอมีเพื่อนอยู่ประมาณ400กว่าคนตอนนี้เหลือ
อืม
อืม
เท่าไหร่รู้ไหม
ฮะฮะ
30
คุณหมอลบออกไปใช่ไหม
อืม
ลบออกไปแล้วเอาไปเข้าหน้าที่เป็นอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าทางการหน่อย
หน้าแฟนเพจ
คือส่วนที่มันเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะพยายามค่อยๆลดลงเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเวลาที่เรามีเพื่อนคนนี้
อืม
เพื่อนของเพื่อนก็จะเข้ามาดูได้ถ้าเราเซต privacy ไม่ดีบางทีเราคอมเมนต์ในส่วนตัวคนอื่นก็สามารถมาเห็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังให้ดีหลายคนก็
อืม อืม อืม
พลาดมาแล้ว
หรอเดี๋ยวไปลบดีกว่า
เราก็ลบเหมือนกันหลังๆไล่ลบ
นะครับ คือมันบางทีมันมีคนอยากเข้ามา add เราว่า
กำลังจะลบ
อืม
เราเป็นคนดังเป็นดาราอย่างเงี้ย
ใช่
แอดเยอะมาก
ใช่ก็จะมีคนมาขอ
มาก
add แล้วเราก็ไม่ได้ระวังไงเราก็รับไปปรากฏว่ามันมีผลเสียเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าคุณอาจจะสนิทกับเพื่อนใน Facebook มากกว่าเพื่อนที่ทำงานแล้วก็ได้นะแต่บางคนอาจจะมี
ไม่
นะครับ
ไม่ไม่
ข้อ4ข้อ5นะครับคุณเล่นเกมต่างๆนานาของ Facebook แล้วก็สะสมคะแนนจนได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยน
อันนี้ไม่เคยเล่นเลยเล่นไม่เป็นนะเกมใน Facebook อ่ะ
อันนี้ติดเกมจริงๆมันก็คือติด Facebook เพราะว่า Facebook จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการล่อตาล่อใจให้คนเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของความสัมพันธ์และ
อืม
เกม
อืม
และตรงขวามือด้านขวาสังเกตไหมว่าจะมีโฆษณาอยู่
ครับ
และใครที่อยากให้คนอื่นรู้จักเราเยอะๆคุณจะต้องจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิ่ธีการหาเงินถ้าไปตามข่าวดีๆจะเห็นว่า
ใช
Facebook เนี่ยมีมูลค่าของหุ้นเนี่ยนับแสนล้านแล้วนะ
ใช่ครับ
หรอไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่นักธุรกิจทำขึ้นมาไม่มีการให้ฟรีนะครับ
อืม
อืม
เป็นการหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นแต่เราเนี่ยจะต้องใช้ของฟรีอย่างฉลาดด้วย
อืม
ค่ะ
ถูกไหมถ้าเราใช้ของฟรีแล้วถูกเขาหลอกใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่
ก็เกมเขาหนุ
ค่ะ
เราต้องจ่าย
กมากอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือมันก็จะทำให้เราเสียเวลาเยอะมากขึ้น
ไม่รู้เล่นไม่เป็นละเกม
อืม
แต่ถ้าเกิดสนุกแล้วสบายใจก็โอเคนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกแหละเดี๋ยวจะมีวิธีการว่าจะทำยังไงให้เราใช้อย่างฉลาดนะครับข้อต่อไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะคิดถึง
อืม ครับ
Facebook อยู่เสมอแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายอยากจะเข้าไปเช็คคอมเมนต์ยิ่งไม่มีคอมเมนต์ก็จะยิ่งหงุดหงิด
อืม
ทำไมสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่มีคนสนใจเลย
ไม่อันนี้ไม่
อะไรอย่าง
ไม่เรา
ขนาดนี้จริงๆ
เงี้ยนะครับ
เฉย
เฉยๆอืม
บางคนก็เป็นนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเทกระเป๋าตังค์เพื่อซื้อ สมาร์ทโฟนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น iPhone BlackBerry หรือว่า
เพราะว่า
แท็บเล็ต
มันจะได้เข้า Facebook ได้
อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกที่ทุกเวลานะครับตอน
โดยง่าย
อืม
นี้สังคมเราเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะก็คือคนเนี่ยไม่คุยกันแล้วคนไม่ได้ใส่ใจ
ครับ
อย่างเช่นรถไฟฟ้าก็มีวันก่อนมีพี่คนหนึ่งมาเล่าให้ฟังบอกว่ามีพระสงฆ์ขึ้นมาบนรถไฟฟ้า
แล้วก็ไม่มีใครรู้ให้เหรอฮะ
ไม่มีใครลุกให้เพราะทุกคนนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยหมดเลยจนกระทั่งเขาต้องตะโกนออกมาว่าใครที่ยังพอ มีขามีเรี่ยวแรงแล้วพอจะยืนทรงตัวอยู่ได้กรุณาลุกขึ้น
เอ้าแต่เขา
ถึงได้เงยหน้าขึ้นมา
มีที่นั่งของ
เขามีที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ไม่ใช่เหรอ
ที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ก็ไอ้พวกเหล่านี้ครับเอาโทรศัพท์มานั่งกัน
อ๋
อ๋
แล้วก็กดต่อ
อ
อ
นะครับเพราะฉะนั้นความใส่ใจในสังคมลดน้อยลงไปมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนี้กลับมาดูว่าข้อคิดในการถอนพิษจาก Facebook ทำยังไงบ้าง
อยากจะทนพิษ
ให้คุณต้อมไปถอนพิษบ้างนะครับ
<laughs> คุณต๊อบเขาแค่เลิกเล่นเกมเขาก็เลิกได้แล้วแต่ว่าเขาติดเกมไ
เออถ้าเกิดเลิกเล่นเกมเอาใช่สนุก
ใช่
ง
มาก
ทำไงดีข้อ1จำกัดเวลาในการเข้า
อืม
Facebook ของตัวเองในแต่ละวัน
อันนี้เราทำจริง
ไม่ควร เราบอกว่าเราจะต้องบอกตัวเองว่าเราไม่ควรใช้เวลาเนี่ยมากกว่า30นาทีถึง1ชั่วโมง
ๆครับ
บางทีเราอาจจะเปิดไว้ตลอดนะแต่เราไปทำนู่นทำนี่เรากลับมาเช็คดูก็ยังโอเคหมอก็ยังทำแบบนั้นนะบางที
อืม
อืม
เข้ามาดูบ้างเล่นๆแต่ก็ไปทำนู่นทำนี่ไป
ส่วนมากเราจะเปิดตอนตีหนึ่ง
แต่มันจะมีไงบางคนที่นั่งอยู่หน้าจอตลอด
ไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอตลอดเวลา
คือปกติหมอเคยพูดในรายการว่าถ้าเราจดจ่ออยู่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยนานเกิน2ชั่วโมง ขึ้นไปเนี่ย
อืม
จะทำให้สมองของเรามีความเครียด
อืม
แล้วก็ความเครียดก็จะนำไปสู่อารมณ์ที่หงุดหงิดแล้วก็บางรายก็นำไปสู่ความก้าวร้าว
ใช่ ถูก
จริง
ได้
จริง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเบรกตัวเองแล้วก็พักเป็นระยะระยะจริงๆควรจะเล่นเป็นบางช่วงนะเช่นพักกลางวันหรือว่าตอนเย็นหลังจากกลับบ้านของหมอเนี่ยจะได้เฉพาะช่วงค่ำแค่นั้นเอง
ครับ อืม
กลางวันทำงานเราจะไม่เล่น
อืม
ที่ทำงานก็บล็อกไม่ให้เล่นด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีเวลาจดจ่ออยู่กับการทำงานได้ดี
ดีครับ
นะครับมันก็ไม่เสียสมาธิด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ข้อ2กำหนดกิจกรรมที่จะเข้าไปทำใน Facebook ด้วยว่าจะทำอะไรเช่นเราไปทักทายเพื่อนๆ
ฮะ ครับ
นะครับหรือว่าอ่านข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และเล่นเกมอีกนิดๆหน่อยๆก็พอ
ก็
อันนี้ก็กำหนดนะคือเล่นเกมอย่างเดียวจริงๆแต่มันเล่นนานมาก
นะครับ ใช่ไหมครับคือบางคนเนี่ย อย่างของหมอตอนนี้สิ่งที่เราอยากทำก็คือว่า มีเพื่อนที่คุณแม่ไม่สบายแล้วก็จะไปตามเรื่องอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้เราได้รู้ข่าวสารแล้วก็
อืม อ๋อเราอยากรู้ว่าเขา
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาจะได้บอก ความเป็นไปด้วย
ใช่ อันนี้เป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ได้เสียเวลา
ครับครับ ครับ
นะครับ ข้อ3ปกปิด Facebook ของคุณให้เข้าได้เฉพาะคนที่เป็นเพื่อนจริงๆเท่านั้นที่เราพูดไปแล้วว่าอย่าเปิดสาธารณะ
อืม
<coughs> มันจะมีที่คลิกขวาบนใช่ไหมครับจะตรงคำว่า Home นะแล้ว
ค่ะ
อืม
มันจะมีลูกศรชี้ลงมาแล้วก็เข้าไปตรงที่คำว่าความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy setting
อืม
แล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยจะให้ public ก็คือคนทั้งหมดเห็นหรือ friend
เฉพาะเพื่อน
close friend
อื ม
หรือ custom custom ก็คือการกักกันไว้ว่าไม่ให้ใครเห็นบ้าง
อืม
นะครับบางเรื่องเราไม่อยากให้คนนู้นคนนี้เห็นเราก็กันไว้
อืมอืมอืม
นะครับแต่หมอก็ไม่ค่อยเชื่อ 100% นะ
มันก็โผล่มาดีพอมีคนมาคอมเมนต์เราบางทีถ้าเกิดเขาเป็นเพื่อนกับเรา
ให้ระวังดีๆอาจจะโผล่
แล้วคนที่เราไม่อยากเห็นเขาเป็นเพื่อนคนนี้ด้วยก็เห็น
บางทีก็
อืม
อยู่ดี
โผล่ๆนะแต่เพียงแต่เขาคอมเมนต์ไม่ได้แต่เขาอาจจะยังเห็นอยู่ดังนั้นไปดูดีๆนะครับสิ่งที่คุณโพสต์เนี่ยมันจะมีเป็นรูป
อืม อืม
วงกลมเป็นรูปโลกหรือว่าเป็นรูป คนสองคนก็คือเพื่อนถ้าเกิดเป็นดอกจันเนี่ยจะเป็นคำว่า custom ก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นถ้าเป็นวงกลมๆเนี่ยใน
อืม
อืม
ที่โพสต์ของเราเนี่ยก็คือเป็น public
ยากแล้วล่ะอันเนี้ยนะ
นะครับ
โอ
บางทีเรา
เราสามารถคลิกเปลี่ยนได้นะ
้
อืม
ตรงนั้นนะครับคลิกแล้วก็เปลี่ยนได้คือเราต้องพยายามรู้ทันมันด้วยนะอย่าสักแต่ว่าโพสต์ไปโพสต์ไปบางเรื่องเนี่ยสมมติว่าเราหลุดปากไปด่าใครสักคนหนึ่งเขา
เออเออเดี๋ยวจะลองเข้าไปคลิกดู
อืม
ก็จะแคปภาพของเราเนี่ยไปโพสต์ต่อเหมือนกับที่เป็น
อืม
อืม
ข่าวมาแล้วว่าคนนี้ด่าคนนี้
อ๋อดาราคนนี้
แล้วก็เอามาด่าแล้วก็เอามาแฉกันซึ่ง
อุ้ยล่าสุดเนี่ย
ก็จะเสียหาย
มี เขาด่ากันด้วยเป็นดารา อืม
ใช่ไหม
นั่นแหละเดี๋ยวคงมีข่าว
มันจะมีผลเสีย
จริงเหรอ
ใช่
แม้กระทั่งรูปของเรานะครับตอนนี้ก็อาจจะสามารถเซตได้ว่าถ้าเกิดรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยรูป
รูปได้ด้วยเหรอ
ไม่
เซตได้
โปรไฟล์ของเราเรา
ให้ใครเอาไป
เหรอ
อาจจะไม่ให้เพื่อน
ทำได้เหรอ
ไม่ให้คนอื่นเห็นแล้วให้เฉพาะเพื่อนสนิทเห็นก็ได้นี่บางทีรูปของเราเนี่ยบางทีมันเซตไม่ได้ไงแต่ก่อนเนี่ยบางทีเราไปลงรูปโป๊ะๆของเราเนี่ยแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็จะถูกเก็บไปแล้วตอนหลังก็เอาไปลงอีก
ก็ถ้าโป๊ก็อย่าลงนี่
บางคนเนี่ยชอบโชว์แล้วก็ชอบเล่นไงพอเล่นสนุกสนุกแล้วลืมใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีเพื่อนพันกว่าคนกับเพื่อนร้อยกว่าคนเนี่ย
อืม
คนที่เป็นพันกว่าคนมันจะมีคนแอบเข้ามาเยอะตอนนี้มันมีลักษณะของการเปลี่ยนด้วยนะตอนนี้วงการจิตเวชนี่สั่นสะเทือนเพราะว่ามีคนอยากเป็นจิตแพทย์เยอะมาปลอมตัวเป็นจิตแพทย์แล้วก็ไปเรียกเครดิตแล้วก็หลอกลวงคนอื่นแล้ว
หรอ
วาย
พวกนี้จิตแพทย์ก็ไม่ ได้ฉลาดน้อยกว่าก็ไล่ตามจับกันถึงขั้น
แต่อันนี้ผิดกฎหมายนะฮะระวัง
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความกันอยู่
ทำมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วมา
นะครับไปแจ้งความอยู่
ครับ
ไปข้อ4นะครับยกเลิกฟังก์ชัน email notifications ก็คือว่าทุกครั้งที่
อืม
มีใครโพสต์อะไรมาเนี่ยมันจะสามารถแจ้งไปในอีเมลได้บางคนเนี่ยให้แจ้งเข้าไปในโทรศัพท์เลยโอ้ถ้าอย่างนั้นเราจะติดแน่
เออ
ไม่ต้องเตือน
ใช่ไหมไม่ต้องเตือนก็ยกเลิกมันไปเลยนะครับก็ไม่งั้นมันจะคอยดึงเราให้กลับไปที่
บอกมันว่าไม่ต้องเตือนมา ครับ อืม
Facebook ตลอดเวลาแล้วก็อย่าเปลี่ยนภาพโปรไฟล์บ่อยๆอย่างน้อยเดือนละครั้งก็พอคือเปลี่ยน
อืม อืม
ไม่เปลี่ยนเลยขี้เกียจเปลี่ยน
บ่อยๆเนี่ย คนก็จะเข้ามาดูแล้วก็มาคอมเมนต์เยอะก็ทำให้เรารู้สึกว่าสนุกจังเลยมีคนมาสนใจชื่นชมเราเราก็อยากจะเข้าไปอีก
อืม จะได้ก็แบบว่ามีคนเข้ามาติชมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ อะไรอย่างเงี้ย
ชอบ
ใช่ไหมเวลาไปเที่ยวที่ไหนมาก็มาลงอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ามันน่ารักก็โอเค
อย่าลืมติชมกันนะครับ
ก็ไป
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวก็ควรจะนิดนึง
ก็ไม่ต้องบ่อยมากนะครับนะเป็นการ
อ่า
control ตัวเราเองด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ข้อ6ไม่อยู่นอกบ้านนอกที่ทำงานก็ไม่ได้นั่งจ่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็อย่าไปใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่ทั้งหลายมาอย่างโทรศัพท์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเข้าได้ตลอดเวลาไงมันก็
ครับ
อืม
จะทำให้เราเสียสมาธิได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับระวังเวลาขับรถหรือว่าเวลาเดินเนี่ยจะตกท่อ
อืม
แล้วถ้าเกิดเขารู้ว่าเราตกท่อจากการเล่น Facebook จะไม่มีใครสงสารเรา
เขาจะส่งน้ำหน้า
นะครับ ข้อ7อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสังคมละ
ครับ
หากิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆบ้างนะครับเช่น
อืม
ร้องเพลงวาดรูปเลี้ยงสัตว์ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หมอก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับทำสวนนะปวดไปทั้งตัว
ออกกำลังกาย
อืม
นะครับก็คือเราไม่ต้องใส่ใจกับมันมากก็ปลูกต้นไม้ไปนะครับข้อ8สำคัญที่สุดติดต่อเพื่อนฝูงในชีวิตจริงให้บ่อยขึ้น
ครับ มากกว่าเพื่อนใน Facebook อ่ะ
นะครับ อย่าไปเอาเพื่อนซึ่งมีกำแพงกั้นอยู่
อืม
ซึ่งไม่รู้ใครเป็นจริงไม่เป็นจริงเราก็จะเห็นว่าใน
อืม
Facebook ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลงรูปของจริง
ครับ
เคยมีไหมเพื่อนบางคนลงรูปเคนธีรเดช
เออไม่ชอบลง
ลงรูปแอนทองประสมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบลงรูปตัวเองอ่ะไม่เข้าใจทำไม
อะไรอย่างเงี้ยคือ
มีบางคนลงรูปตรีพลนะ
อ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นตีคนแบบร้ายๆใช่ไหมซึ่งตัวจริงใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับคือเราใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆให้เยอะมาก
เออ
ค่ะ
ขึ้นนะครับแล้วก็หมอเคยไปปาร์ตี้ไปทานข้าวกับเพื่อนเนี่ยแล้วเรารู้สึกได้คุยกับเพื่อนแล้วเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานมันมีความสุขกว่าการนั่งเม้นอ่ะเพราะว่าบางทีเม้นแล้วมันต้องรองรับอารมณ์ไงคน
อืม
ใช
ครับ
นี้ถูก่ใจคนนี้พอใจคนนี้ไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายไปหมดเราต้องรองรับอารมณ์หลายคนเยอะทำให้เราเหนื่อยแต่เราอยู่กับเพื่อนๆนี่เรามีปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ทั่วๆไป
งง ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เวลามาเข้ารายการก็
อืม
เวลาพักเบรกเวลาหมอมาเข้ารายการก็มานั่งคุยกัน
จ้า
<laughs> พอทุกคนก็จะเข้ามุมของตัวเองหมด
ก็นี้เขาก็ต้องมีอีกหลายรายการเขาก็ต้องติดต่อต่อไป
ใช่เขาต้องไอ้นี่สคริปต์ทาง
อ๋อ
WhatsApp เขาไม่ได้เล่น Facebook
อ๋อไม่มีอะไรหรอกหมอเหงา
เราเองยังมีคนมาทักก่อนที่เราจะตื่นแล้วก็แบบว่าที่แหละจะได้ตอบกลับตอนนี้แหละว่าตื่นแล้วทำงานอยู่
มองเหงา
ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากๆครับที่วันนี้คุณหมอแดนนำมาฝากเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันมีทั้งข้อดีแล้วข้อเสียนะอย่างเจ้า Facebook เนี่ยข้อดีมันก็มีเยอะครับแล้วก็แน่นอนข้อเสียมันก็มีเยอะมากๆเพราะฉะนั้นรู้ข้อเสียแบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดสามารถที่จะ ป้องกันมันไม่ให้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของเราได้เนี่ยมันก็ดีที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ครับยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะใครที่เล่นเกมก็สามารถแอดมาได้นะครับ
อ้าว เดี๋ยววันนี้กลับไปมีเพื่อนอีก1,000คนนี่มีเพื่อนอีก500คนนะครับ
เออชัวร์
วันนี้ขอบคุณหมอแดนมากเดี๋ยวพรุ่งนี้คุย
ครับ
ค่ะ
กันใหม่นะครับนายแพทย์Dr.Kampanart Tansithabudhkun ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้า